ป้าเพิ่งไปไหนนะป้าอยู่ก่อนนะ <laughs> จะหาฉลามมาให้ โอ้ยฝนตกเหรอ โอ้พายุแรงด้วยนี่สิ ได้โพสต์เรื่องราวเนี่ยขอดูหน่อยสิ ถ่ายรูปกดไลค์อ่า อัปเกรดชุดหน่อยได้ไหมยังไงนี่ กล่องเก็บของน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็นสิบสาม อันนี้แหละ ตกลงไปทางขวาสุดใช่ปะขวาล่างเหรอ วันนี้พายุเข้าด้วยสิ อืม ไม่เป็นไรน้ำหนักมีเยอะแล้ว เก็บ ไม่ได้แล้วอ้าวกระสุนเต็มแล้วเต็มเลยเหรอ แย่จังนึกว่าสต็อกก็ได้อีก จับแบบนี้กัน เอ้ามันหนีได้เอาเนี่ย โอ้มันหนีได้หมดเลย อืม อืม spacebar spacebar อ่า ปลาสะอาดแบบมีชีวิต นั่นแหละสวยงาม มันไม่หนีด้วยเว้ยปลาพวกนี้ อืม โอ้ no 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 ต้องจับได้แหละได้นะได้โปรด ได้แหละเออนั่นแหละวุ้ยขึ้นยากมากอืมขอบคุณมันได้ของเหมือนเดิมหรือเปล่า อะไรอ่ะ ทำให้หลับเหรอเอ้ยดียังไม่กูดีวายสำหรับคนในร้านนะครับจะขโมยเงิน <laughs> ยังไงฉลามเจอแล้ว ใช้ปืนใช่ปะ อุ้ย เกือบเกือบยิงจะให้มันหลับได้ไหมอ่ะไม่อยากให้มันยิงตายอ่ะ โอเคต้องยิง บังคับให้ยิงก็ต้องยิงวะอย่างนี้ ยิงไม่เข้าเลยอ่ะมันเข้าเปล่าวะ เนี่ยสิบห้า damage อ่ะ แต่มันเริ่มมีเลือดไหลแล้วนะเออตายนั่นแหละ แล่แล่แล่ เอาเพิ่ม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  อ่านั่นแหละ สวยงาม จับปลาเนี่ย หลับโอเคหลับ เอาขึ้นไม่ได้เหรอ เอาไปด้วยดินะ ไม่หลับแล้วเอาตื่นเลยเหรอโอ้แย่จังไม่ช่างแม่ง ดีเลยอ่ะ โอเค อะไรใครมาคุณเป็นใครนี่ชุดชุดเหมือนโชตัสนี่โปเกมอนเลย ซาโตชิ ตับโย นายรู้จักหลุมสีน้ำเงินมากแค่ไหน ที่จริงฉันไม่มั่นใจจะพูดเท่าไหร่มันเปลี่ยนทุกๆครั้งอ่ะ ใช่แล้วถูกต้องมันเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมในการสะสมมารินก้า ฉันจะเก็บคอลเลกชันของฉันครบจากที่นี่แหละ มารินก้า อย่าบอกนะว่านายไม่รู้จักการสะสมสุดป๊อปของสิ่งมีชีวิตจากท้องทะเลมารินก้า นายจะไม่เคยได้ยินเรื่องการ์ดสะสมแห่งอนาคตที่ใช้ เอ ไอ ที่มีระบบจดจำและความสะความสอดคล้องกับปลาโดยอัตโนมัติโลกแห่งนี้ความเป็นจริงได้ยังไง ฉันไม่ได้เคยได้ยินนะ แต่มันฟังด้วยน่าสนุกดี นายนี่ร้านแหล่งเป็นบ้า เดี๋ยวฉันจะลง เดี๋ยวฉันจะช่วยลงแอปให้นายเองแล้วกัน แล้วนายทำทำงี้นะ แล้วก็กดนี่แตะไปตรงนี้ แอดเพื่อน เอ้า เสร็จ โอ้โอเค แล้วฉันจะทำอะไรต่อ สิ่งที่น่าอัศจรรย์ในของมาริก้านั่นก็คือ นายไม่ต้องทำอะไรเป็นพิเศษเลยสักนิดเดียว นะแค่กลับจับปลาชนิดใหม่ แล้วนายก็จะได้การ์ดแล้วก็จะไปได้ไปดูการ์ดในแอปเป็นบางครั้งบางคราวแล้วก็แค่นั้นแหละ นี้นี่เองฉันก็สามารถดูปลาที่เพิ่งจับได้แบบง่ายๆเลยสินะ ถูกต้องก็ประมาณนั้นแหละ โอ้ นายคงคงไม่อยากบอกชื่อเองสินะ งั้นเดาเองแล้วกัน อ้าว ฉันลืมแนะนำตัวกับนายใช่ไหม ฉันชื่อชัดซาโต้ ซาโต้ไม่ใช่ชาโต้ เดี๋ยวฉันจะมีรายละเอียด เดี๋ยวฉันจะให้รายละเอียดการติดต่อไปทักมาหาฉันได้ถ้านายมีคำถาม ฉันไปเจอกันปิ้วๆแล้วมันขี่เรือเป็ดมาที่หลุมนี้เนี่ยนะเนื้อหาใหม่มารินก้า โอ้ นี่ไง มารินก้า อืม อ๋อ บอกข้อมูลไปอย่างนี้ โอเค แล้วไงต่อ มันก็แค่นี้เนาะ โอเค ลงลึกแค่ไหนวะ อยากรู้จังเลย ยังไม่ลองลงลึกเลย อะไรอ่ะ หินเรืองแสงมันแปลกๆน่าเฮ้ย ขุดแร่เหรอ แร่ตะกั่ว ว้าว นี่อะไร หอยสีชมพู อ่าทำอะไรไม่ได้ ออกซิเจน เติมหน่อย โอ้ย ก็ประมาณเจ็ดสิบอะลงได้ประมาณเจ็ดสิบอะแล้วกว่านั้นน่าจะ น่าจะรุนแรงน่าดู อ่าหนึ่งดาว อ่าฮะ อะไรอะเฮ้ย อะไร ถ้วยรางวัล เก็บ โอ้ เดฟ ผมคิดว่านั่นมัน มันคืออันนั้นแหละ กลับมาที่เรืออย่างปลอดภัยล่ะ ผมจะคอย อ่ะ มันคือแท่งนี่เองล่ะ อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ยตัวคนใหญ่ปลาหมึก โอ้อีคลักเลยมันนี่ แต่เหมือนปลาหมึก ปลาหมึกกล้วย มันปลาหมึกตัวยาวอุ้ยที่น่ากลัว มันตัวกูมันใหญ่เท่าตามันเอง โอ้ นี่ขนาดแค่ตาเลยได้แค่นั้น โอ้ตะกี้มาอะไร ต้องรีบกลับที่เรือเดี๋ยวนี้ ใช่กูเห็นด้วย มาเร็วดีว่า มาเร็วหนักเว้ย อ่า รอดปลอดภัย อ๋อมันมาแล้ว คนละคนให้ quest บทที่หนึ่ง ฮัลโหล ได้เลยคุณมาได้แล้วอย่างปลอดภัย หรือเหมือนจะอยู่ในภาพดีด้วย อย่างกับเก็บไว้ในสักที่สักไหนสักที่หนึ่งจนถึงตอนนี้ น่าสนใจจริงๆเนี่ยจะเป็นการค้นพบแห่งศตวรรษเลยละ เอาละเดฟ มาทำงานด้วยกันต่อไปเถอะและจะเปิดเผยความลับของอารยธรรมชาวทะเลกัน อะไรนะ ผมคิดว่าผมจะช่วยคุณแค่ครั้งเดียวซะอีก แน่นอนไม่ต้องพูดอะไรให้มากความ แค่จะทำให้ร้านเราติดระดับต้นๆของระดับร้านรักอะไรร้านทำบรรดาร้านอาหารก็พอ อ๋อ แค่นั้นนะจิ๊บจิ๊บ ผมรู้สึกว่าโชคเข้าข้างสุดๆแล้วผมจะติดต่อมา ทำไปแล้ว มาแค่เนี้ย อุ้ย น้ำมันมะกอกขมิ้นอุ้ยเงินสามร้อยเนี่ยกูเยอะมากดีอัปเกรดชุดได้ อืม ได้เวลาเก็บของ ว่าไงมันโชว์ อ่า ขอดูแป๊บนึงกดเลขสี่เดี๋ยวเอ็นทำไมวะเอ็นนักหนาวดิกู วิจัยไม่มีเลขหนึ่ง เพิ่มเมนู ต้องเพิ่มด้วยปะ หรือไม่เพิ่ม มันมีห้าจานเลยเหรอโอเค เสริมประสิทธิภาพ หืม ฉากเปลี่ยนใหม่ละ โอ้ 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 โอ้ยช่างอย่างอลังการ โอ้ยมึงฟันอะไรเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่ร้านไฟดับเลย <laughs> รุนแรงจัด รุนแรงเกินรุนแรงมาก อู้ เป็นเนื้อฉลามนี่นะ ใช่จริงด้วยเนื้อฉลาม อ๋อเอาเกิดอัพขั้นไปแล้วก็คือขั้นนั้นไปยาวๆเลยโอเคเข้าใจแล้ว เอาเป็นปลาหมึกแล้วกันอัพเสริมชึบ เสริมไม่ได้แล้ว งั้นใส่เมนูนี้ได้ปะ อืมเสริมอะเสริมให้หมดเลยอะ เสริมมาวัวไททันนะ ยัดลงไป แล้วก็ นี่แล้วกันขั้นสามนี่ทำไงปลดล็อกได้อยากปลดล็อกอะ นะฮะ เปิดร้านเลยชุบ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าร้านอาหารเปิดแล้วมาเลยมาเลย มาแล้วเหรอป้า <coughs> เราไปนะป้ากำลังทำให้ ชืบ เอาไปเลยป้า หัวฉลามที่ป้าต้องการน่ะ เอาไป อีน่าขยะแขยงเหมือนเดิมสภาพของมันทำลายความความอยากอาหารของเดียนไปซะหมด แต่ไงซะสัญญาก็เป็นสัญญา อืม โอ้ โอ้ โอ้อร่อย อร่อยขึ้น อืม ชอบไหมล่ะ ดีมากอร่อยมากดีดีรส รสไข่มันฉลามขี้ขาวที่เดียนที่อยู่ด้านในความกรุบกรอบของส่วนที่เอาไปย่าง แต่มันไม่ทำรู้สึกเลี่ยนจนเกินไปที่มันใส่ขิงใช่ไหม กลิ่นหอมของขิงผสมสารเข้มข้นของหัวฉลาม เลิศเลอ perfect แฮมขออภัยเดี๋ยวไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ อะไรคำคัมภีร์ห้าหวงได้กล่าวไว้ว่า เราควรมองที่แกนของแท้ของสิ่งนั้นแทนที่จะมองรูปลักษณ์ภายนอกของมัน รูปลักษณ์ภายนอกฉลามดูน่ากลัวแต่กล้ามเนื้อที่แข็งแรงและส่วนหัวที่รสชาติอร่อย หัวปลาฉลามทั้งหัว จะชูเอกลักษณ์ให้โดดเด่นมากที่สุด เดียนคงต้องยอมรับแล้วนะ มันเยี่ยมจริงๆ คุณผ่าน การสอบบัญโช เดียนจะบอกคุณว่าเดียนมาที่ทำไม ร้านนี้จำเป็นต้องจ้างพนักงานเพิ่มนะเดียนสามารถช่วยคุณได้ฮะคุณมาถึงอะไร คุณยัง คงไม่ทำเรื่องนี้ด้วยตัวเองด้วยคนเดียวหรอกเหรอบัญโช ร้านนี้เปิดบริการให้เต็มรูปแบบแล้ว ถึงตอนนี้ทุกอย่างจะจบจะยังไปด้วยดี แต่คุณต้องการแต่อะไรแต่คุณต้องไม่เอาไม่อยู่แน่ถ้าเริ่มมีลูกค้าเยอะมากขึ้น ผมเองก็ไม่สามารถทำงานด้วยตัวเองด้วยคนเดียวได้หรอกแต่ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาคนไว้ใจได้ เยงคือโยชิเอะเจ้าแม่แห่งวงการจ้างอาหารจ้างอาหารจ้างงาน นั่นคือสิ่งที่เย็นมาทำอยู่ตอนนี้ งั้นเรามาเริ่ม จากการประกาศรับสมัครกันเถอะ ว้าว เนื้อหาใหม่พนักงาน ให้เดียนบอกวิธีสมัครพนักงาน นะนะเคอ ตั้งใจฟังให้ดีเดียนจะพูดพูดให้ดี เบอร์เลขสาม กด control เพื่อจ้างงานเลขแปดเพื่อจ้างตึบ ใบปลิวกำลังแจกใบปลิว มึงถือปืนใช่ไหมเอาไม่นะคือกระดาษรับสมัคร ดีมาก การแจ้งผลรับสมัครจะเกิดขึ้นในวันถัดไป เดี๋ยวจะบอกให้คุณทราบในวันพรุ่งนี้ เออขอเติมน้ำแบบ ค่อยๆเติมค่อยเติมแบบ perfect perfect นั่นแหละมาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่งมัวแต่คุยเย็นเย็น มัวคุยโยชิเอะแม่งเดียนเดียนนั่นแหละเดียนเดียนเจ๊ว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นี่ไง มาแล้วปลาสีน้ำเงินมาแล้วเด้อมาแล้วเด้ออร่อยสินะขอบคุณมากสำหรับอาหารฟรี เย้ ขอบคุณสำหรับอาหาร ตอนนั้นของคนรักษาดูเป็นหนึ่ง กดเลือกเพิ่มพนักงานไม่มีพนักงานให้คุณเลือกเลย อะไรเอ่ย ต้องรอพรุ่งนี้ ใส่วาซาบิเพิ่มทึบ ทึม หัวฉลามเหรอ โอ้ย ระดับบรอนได้รับบรอนแล้วเนี่ย เพิ่มเมนูใหม่มาแล้วอุ้ยห้าสิบบาทเลยเด้ อุ้ยรวยแน่ช่องใส่เมนูเพิ่มเยี่ยม นั่นมันดีมากดีสุดๆไปเลย เอาดูก่อนคุณดูมาก่อน โอ้ยมึงสั่งแต่หัวฉลามหมดเลยแม่งเลยหยุดนะ ไม่ทันแล้วโว้ย perfect โอ้ยเยอะจังฉลามมึงสั่งกันเยอะมาก แม่งเลยนี่ อร่อยขนาดนั้นเหรอฉลามอ่ะ อืม ซูชิซูชิอันนี้ไม่จำกัดอ๋อโอเค เอาไป อันนี้ฟรีไม่จำกัด <laughs> ไม่ได้หามาเลยนี่ อร่อยไหมล่ะ อาหารที่กูไปหามา ร้านปิดเรียบร้อย แหม่วุ่นวายจังเลยวันนี้ อืมโอ้ย โอ้ยได้เงินเยอะมากว่า สี่จุดห้า เองเหรอ แย่จัง วันที่ห้า วันนี้เช้าแดดดีจังเลยมามาอีกแล้ว ฮัลโหล เฮ้ยเดฟผมมีข่าวดีมาบอก อะไรครับดรเบคอนดีใจน่าดูเชียว ผมได้วิเคราะห์วัตถุโบราณที่คุณเอามาให้แล้วแล้ว แล้วก็ตรวจสอบพบปก อะไรพบองค์ประกอบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเยอะแยะเลย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น เหล็กที่ถูกบีบอัดอยู่ในใต้ทะเลลึก ค่าค่าความยาวขึ้นก็เลยเปลี่ยนก็เลย ก็เลยแปลไม่ออก ผมก็เดินหน้าลุยและพัฒนาเรดาร์ที่จะไว้ตามหารอยคลื่นพวกนั้น โอ้แล้วทำไมถึงเป็นข่าวนี้แล้วครับ ยังไม่ get อีกเหรอเราเนี่ยเรเราเนี่ย เรดาร์นี้จะมีประโยชน์มากสำหรับการสำรวจครั้งหน้าของคุณเป็นแน่แท้ หมายความว่ายังไงน่ะ ที่บอกว่าสำรวจครั้งหน้าน่ะคราวนี้เพราะครอปราบังคับให้ผมทำหรอกเหรอ แต่ผมยังได้ หนังสือสัญญาที่มีชื่อคุณเขียนอยู่นะค่าธรรมเนียมผิดสัญญาก็ก็คงอยู่ที่ยี่สิบ เดี๋ยวนะ คุณถึงเรื่องอะไร อ่าไม่ต้อง ไม่ต้องทำตามตระหนักก็ได้ไปหาสัญญาให้ผมเพื่อทดสอบเรดาร์ ผมไม่ให้ผมแล้วผมจะบอกว่าแล้วบอกมันวิธีใช้แล้วก็จบ แล้วผมจะบอกว่าใช้ได้หรือเปล่าแล้วจะจบนะ มันยังไงสิเขาปลา อืม อืม ดูสิ กดไลค์อืมอืมได้เลยได้ได้ป้าย อร่อยนะแต่สภาพหน้าตาไม่ได้เลย <laughs> ไม่ไง โอ้ยคนชอบเต็มโอ้ยคนดังมาด้วยนี่หว่าโอ้ยเยี่ยมเลย มันแล้วจะนายจ้า อะไรปรมามามาอีกมีอะไรอีกนี่ หายไหนตัวเมียมึงไง อ๋อหน้าตาเป็นยังไงสินะ โอ้ลงมาเมื่อตอนนั้นนี่ ทำไมดูรีบร้อนจังหรือว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น พอมาคิดดูดีๆแล้วเราดูฉันไม่เห็นโลมาสีชมพูเลยต้องไปตามดูแล้ว ก็อะไรคิดคืบหน้าเกิดอะไรขึ้นกับปลาโลมาเอ้ยใช้ได้ด้วยมันคืออะไร ยังไงนี่ รอด้วยโลมาแม่งว่ายโคตรไวเลยสัตว์เอ้ย เอ้าทำไมมันโดนจับบ่อยจังวะ โอ้ มันโดนจับได้ยังไงวะ โอ้พระเจ้าโลมาสีชมพู ปวดสลัดต้องกลับ ต้องลักลอบจับมันแน่ฉันต้องรีบตัดตะข่ายมันออก ฟันฟันฟัน damage กูแรงมากแม่งเลยนี่ อะไรอ่ะโอ้ยมีคนยิง อ๋อโอเค ชุบโอเคเป็นเทิร์นอย่างนี้โอเค ชุบชุบ ฟัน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 อย่าปล่อยปล่อย กูรอดรอดได้ไงวะ เย้ รอดแล้ว ดีใจดีใจ ดีใจมากดีใจมาก เมียรอดดีใจมากกูเกือบตาย <laughs> อะไรจะให้อะไรกู อะไรวะ อะไรวะพูดอะไรวะ โอ้พวกมันทิ้งของขวัญเอาไว้ให้อีกแล้ว ว่าพวกมันจะไม่โดนจับอีกนะ อะไรอะทองแท่งใหญ่ฮู้ ได้ทอง ไหนขอตาเรดาร์หน่อยสิ ไม่ไปยังไงเอ่ยนี่ ไปไม่ได้ให้ลงทางนี้เอ้ยกูเจ็บ โอ้โหเจ็บ อากาศกูจะหมดแล้ว อากาศกูไม่มีน้อยเกินไป กูดำลึกสุดร้อยห้าสิบเมตรนี่ อะไรนี่ ว้าวดูเหมือนจะเป็นที่ตรงนั้นนะ ไหนดูสิอืมมีสัญญาณส่งออกมาจากข้างใน มันมีตัวอักษรที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเขียนไว้ที่ไว้ที่เสาด้วย อืมถ้าเรามีเครื่องมืออะไรสักอย่างที่ทำให้เราย้ายของหินออกไปได้แล้ว ข้างในได้ ผมว่าทางให้ดีเราควรจะไปคุยเรื่องนี้กับคอปรานะ นั่นขึ้นมาก่อนตอนนี้เลย ฮะ อะไรภาษาอะไร what what the fuck โอ้อืม ฉันว่าฉันเหมือนได้ยินเสียงอะไรแฮะ ไม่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  ไอ้ปลายี่ดุมากดุมาก ไม่กระเด็นด้วยผมไม่ตายเออนั่นแหละตาย ปลาสาก สากตัวใหญ่ ปลาที่นี่น้ำลึกอะมันจะจับยากหน่อย เออคือแบงค์มันก็ได้วะ มีให้ลงสองรอบ ตัวสวยรีภัย ชึบชึบ ขึ้นไปแล้ว อ่า รับอืม ผมเจอสถานที่ที่มีสัญญาณของอารยธรรมชาวทะเลแล้ว ผมทนความเฮี้ยนกระหือ กระหือรือที่จะตรวจสอบงานวิทยา การของผมไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ผมกำลังอยู่ข้างในประชุมการสำคัญฝากช่วยไปบอกให้คอปรารู้ก่อนพรุ่งนี้ผมจะไปหา โอเค ฮะถามว่าอะไรถามว่าจะจัดการกับก้อนหินยังไงกันเหรอ นาต้องใช้ระเบิดยังไงล่ะ มันจะไม่เป็นไรเหรอถ้าวางระเบิดในใต้น้ำน่ะ ก็นายพูดถึงพวกก้อนหินอยู่ลึกมากๆไม่ใช่หรือไง ฉันมั่นใจเลยว่าไม่เป็นไร เราต้องมั่นใจกับพลังฟื้นฟูของทะเล ก็พยายามพูดปัดไปเรื่อยๆอีกแล้ว แต่ก็มีปัญหาอยู่นะ ตอนนี้เรือส่งสินค้ายังไม่มาถึงเลยฉันต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดที่ฉันรู้จักมาให้มาให้แทน ดูเหมือนว่าเรือจะหายไปจากเรดาร์ ถ้าคิดว่าเรือน่าจะล่มไปแล้ว ถ้าฉันใช้โดรนที่ส่งสัญญาณซื้อมาได้เราจะใช้มันไปรับของได้ เดฟนายช่วยดำลงไปในทะเลและหาชิ้นส่วนโดรนมาให้ฉันหน่อยได้ไหม ชิ้นส่วนโดรนท่านจะไปหามันเจอในทะเลได้ยังไงกว้างจะตาย กล้องวัสดุจะถูกกระแสน้ำไป ลองไปหาแถวๆนั้นน่ะตรงที่มีกระแสน้ำในใต้ทะเล ฟังอันตราย กูเพิ่งโดนเมื่อกี้นี้ไป กระแสน้ำมาให้มึงให้กูไปที่กูผ่านไปเมื่อกี้เพิ่งโดนเมื่อกี้นี้ไปเลย โอเค ไปพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายวี